สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลเช่นเคยนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะครูชุมีเรื่องเม้าท์มอยหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องเล่าเล่าเรื่อง อะไรอะไรอะไรอ๋อ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ชุดน้องออกมาใหม่อลังการมากเลยนะคะ สวยสวยนะคะ เมื่อคืนนี้น้องใส่ชุดน่ารักมากนะคะ ขนาดพ่อโจยังชมเลยนะคะว่าโอ้โห น้องใส่ชุดนี้สวยมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ แล้ววันนี้ล่ะครูชุน้องจะไปเล่นที่ไหน อ๋อ วันนี้นะคะ น้องจะไปทำการแสดงที่นะคะ ที่ไหนเอ่ย โอ้โห นี่นะคะ บ้านหนองหญ้าปล้อง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ จนคนจังหวัดศรีสะเกษบอกว่า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ชมกันตื่นตาตื่นใจตลอดทั้งเดือนนะคะ ตอนนี้นะคะ คืนนี้ละค่ะทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษเชื่อไหมว่าคืนนี้นะคะ ชนกันหมอรำ3วง3คณะ <coughs> แต่ครูชุไม่บอกนะคะเป็นวงอะไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ และเล่นใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ3วงเลยนะคะ คืนนี้หมอรำนะคะทำการแสดงนะคะ แต่ที่แห่งนี้นะคะครูชุมีเรื่องเมาส์มอยให้ฟังทำไมเหรอคะอ๋อนะคะ ผู้ใหญ่บ้านชาญฉลาดนะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้หรือบ้านนะคะเรียกว่าบ้านหนองยาป้องนะคะครูชุฉลาดยังไง สุดยอดเลยค่ะ ผู้นำนะคะ ผู้นำที่แห่งนี้ เพราะว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ขายบัตรล่วงหน้า <laughs> ขายบัตรล่วงหน้านะคะ ได้ 5,000 ใบ ที่แน่ๆ ที่รู้ๆที่ชัวร์ๆรับรอง 5,000 ใบนี้ คืนนี้เต็มอะยะแน่นอนนะคะ ขายบัตรล่วงหน้าค่ะ โอ้โหผู้ใหญ่นี่ทันสมัยมากเลยนะคะ ขายบัตรล่วงหน้า 5,000 ใบนะคะ รับรองนะคะ คนเต็มนะคะ คนเต็มนะคะ โอ้โห มากมายอยู่แล้วคืนนี้นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขายบัตรล่วงหน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณชูก็มาเล่าให้ฟัง เม้าท์มอยให้ฟังนะคะ โอ้โห เต็มแล้วค่ะ ปูเสือปูสาดนะคะ ทีนี้ ก็มีอีกนะคะ มีเรื่องอีกเมาท์มอยนะคะ เมาท์มอยอะไรอ๋อเดี๋ยวเอาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แมนมณีวันนะคะ แมนมณีวันก็นะคะ ได้รับเชิญไปศึกวันบนเพลงนะคะเนี่ยของทีวีนะคะ เดี๋ยวก็แพร่ภาพนะคะ เดี๋ยวคนก็ได้ชมกันนะคะ ของแมนมณีวันนะคะ แล้วก็มีอีกเมาท์มอยเมาท์มอยเมาท์มอยอะไรนะคะ อีก3วันรับชมกันทั่วโลกนะคะ อีก3วันเท่านั้นนะคะ นับถอยหลังอีก3วันเมื่อยคักนะคะ เมื่อยคักมักเมียเขานะคะ นางเอก MV ของเราคือใครครูหมอนอิงค่ะครูหมอนอิงและพระเอกล่ะ อ๋อ พระเอกก็คือดาวตลกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคำมอสนะคะ นี่นะคะ อีก3วันนับถอยหลังนะคะ มาชมครูหมอนอิงนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ผู้นะคะติดตามของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ13วันถอยหลัง และก็วันนี้นะคะ บอสโจได้ลงคลิปนะคะโอ้โหสดสดร้อนๆเลยค่ะอะไรครูชุเมาส์มอยมาเลยนะคะมีเรื่องมีอยู่ว่านะคะ อันนี้บอสโจนะคะบอกว่าอะไรนะเฮียน้อยซอนุชจะเอาสาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะแยกกันนะคะอันนี้คือนะคะถ้าเป็นสาวน้อยนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็คือบอสโจท่านเดียวนะคะท่านเดียวแต่ถ้าเป็นสาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะจะมีเฮียน้อยจะมีซ้อนุชเข้าร่วมกันนะคะร่วมหุ้นกันนะคะก็จะมีนะคะก็บอกว่านะคะซ้อนุชคือใครซ้อนุชก็คือภรรยาของบอสโจนะคะจะนำวงนะคะจะนำวงสาวน้อยรำเพลินโชว์เข้าร่วมฉากนะคะเข้าร่วมฉากกับผมด้วยก็หมายถึงเข้าร่วมฉากกับวงสาวน้อยด้วยนะคะกลายเป็น2วงนะคะ2วงมีทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมทั้ง รำเพลินโชว์นะคะ2วง รำเพลินโชว์ด้วยนะคะเข้าร่วมนะคะแล้วก็บอสโจได้ลงโพสต์สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เองนะคะเขาบอกว่า รับสมัครนักแสดงเข้าร่วม รับสมัครนะคะ ครูชุจะพูดอะไรอ๋อครูชุจะบอกว่าเดี๋ยวครูชุจะไปสมัครด้วยนะคะเดินผ่านหน้ากล้องก็ยังดีนะคะ <laughs> เดินผ่านหน้ากล้องก็ยังดีนะคะบอสโจสมัครนะคะนักแสดงร่วมนะคะในการถ่ายหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องใหญ่นะคะจะเข้าฉายตอนไหนอ๋อเร็วนี้นะคะนู่นนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ตอนเดือนพฤษภานี่ก็จะร่วมกำลังถ่ายทำนะคะตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะเดือนพฤษภานี่จะเริ่มถ่ายทำแล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่มรับสมัครนักแสดงแล้วค่ะใครอยากจะแสดงหนังนะคะร่วมกับบอสโจยมนินทร์ของเราและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็ไปสมัครกับบอสโจได้นะคะตอนนี้นะคะกำลังรับสมัครแล้วนะคะ แล้วครูชูก็บอกว่าโอ้โหมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ครูชูเพิ่งเห็นมานะคะครูชูก็อดขำไม่ได้นะคะอุ๋งอิ๋งพระธิดาน้อยนะคะเขาเรียกว่าให้ความสุขให้เสียงหัวเราะกับพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นที่ประทับใจน้องอุ๋งอิ๋งรับบทเป็นพระธิดาองค์อิงพระธิดานะคะพระธิดาเขาเรียกว่ารับบทเป็นพระธิดานะคะเกี่ยวกับอะไรอ๋อเมื่อสมมุติว่าเขาเรียกตอนที่เล่นเต้ยลากันเนี่ยค่ะเต้ยลานะคะก็จะมีบทนะคะก็เล่นทั้งคืนนะคะร้องเพลงเสร็จใช่ไหมคะร้องเพลงเสร็จทีนี้ก็จะเล่นบทละครละค่ะบทละครและน้องเขาก็ได้เล่นรับบทเป็นนะคะเล่นเป็นพระธิดา <laughs> ในขณะนั้นนะคะ น้องก็มีมุกตลกนะคะ มุกตลกอะไรครูชุเขาบอกว่าบทของน้องกำลังบอกกับเสนาอำมาตย์นะคะ บอกกับเสนาแล้วก็อำมาตย์นะคะที่นั่งกันเรียงรายกันเลยค่ะบอกว่าทำท่าทำทางอยากกินซอยจุนะคะ ซอยจุของใครของทางภาคอีสานนะคะ อยากกินซอยจุทำท่านะคะ โอ้โหแค่ทำท่านะคะ แล้วน้องก็พูดออกมานะคะว่าพูดเบาๆนะคะ เสียงกระซิบทำปากนะคะว่าอยากกินซอยจุ บอกกับพวกอำมาตย์เสนาทั้งหลายอยากกินซอยจุเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่เฮกันตึมเลยนะคะ การแสดงของน้องนะคะพระธิดานะคะโอ้โหรับบทน่ารักน่ารักเลยนะคะ ของน้องอุ๋งอุ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ และทำไมจะไม่ให้คนหลงรักล่ะคะโอ้โหเล่นได้ดีนะคะ เล่นได้ดีแล้วก็เป็นที่ประทับใจนะคะ อันนี้ครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องและความประทับใจของน้องนะคะ ส่วนเพลงของอิราก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีบทเพลงใหม่นะคะ จะมีบทเพลงใหม่เข้ามานะคะ ในชื่อเพลงว่าผู้ชายคนแรกนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะไปถ่ายทำ MV นะคะ ก็จะเล่นเป็นนางเอกแล้วค่ะ เร็วๆนี้นะคะครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะแหมหมดเวลาอีกแล้วนะคะ หมดเวลาครูชูจะรีบไปไหน เช่นเคยค่ะครูชูจะรีบไปปูเสื่อปูสาดนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้นะคะหมอรำมากันนะคะ3วงเลยค่ะเล่นใกล้เคียงกันนะคะ แต่ครูชูจะรีบไปดูนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะนำโดยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะครูชูจะรีบไปปูเสื่อปูสาดแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย